มาดูวิธีการใช้ปรินเตอร์ Epson LQ สามร้อย Plus นะครับตัวนี้ว่าใช้งานกันยังไงนะครับ ขั้นต้นเลยเนี่ยพอเราได้เครื่องมาใช่ไหมครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้ครับให้เราเสียบสายนี้เข้าไปก่อนสายนี้ก็เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ อันนี้สาย ยู เอส บี ก็เอาตัวสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย อีกด้านหนึ่งเป็นเป็น ยู เอส บี เนี่ยนี่เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ ส่วนสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเสียบเข้าด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านหลังเครื่องตรงนี้ลองดูสิเห็นไหม ด้านหลังเครื่องตรงนี้นี่เสียบเข้าตรงนี้ ส่วนสาย power ก็เสียบเข้าตรงนี้ อ่าเบื้องต้นก็คือเสียบสายตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ อ่าแล้วก็มาดูกันสาระสำคัญของมันนะครับก็คือ อ่าถ้าเราได้กระดาษต่อเนื่องมานะครับตัวปรินเตอร์ตัวนี้จะใช้กับกระดาษต่อเนื่องนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับเปิดฝาออกมานะ แล้วให้มาดูตรงนี้ ให้เรามาปรับระดับนะครับ ปรับระดับ ก็คือหมายความว่า ถ้า กระดาษมีขนาด กี่ชั้นก็ให้ปรับไปที่ตัวเลขเท่านั้นชั้น นะครับมองเห็นไหมเอ่ยเนาะมันก็จะเป็นตัวเลขนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็คือถ้าหนึ่งชั้นก็ปรับที่หนึ่งชั้นสองชั้นก็ปรับที่สองชั้นสามชั้นก็ปรับที่สามชั้นในที่เนี้ยผมใช้สามชั้นผมก็ปรับมาที่สามชั้นตรงนี้นะครับอ้าวก็ปิด อ่านี่ก็คือจุดที่สองนะครับเสียบสายเสร็จแล้วดูจุดที่สองเสร็จก็มาดูจุดที่สามตรงนี้ครับเดินไปตรงนี้ จุดที่สามตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมเอ่ย อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นกระดาษธรรมดากับกับกระดาษต่อเนื่องปรินเตอร์ตัวนี้พวกนี้เราจะใช้กับกระดาษต่อเนื่องเท่านั้นนะครับให้เราโยกคันโยกมาที่กระดาษต่อเนื่อง ตอนนี้นะครับก็โยกมาที่กระดาษต่อเนื่องนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็มาดูวิธีการใส่กระดาษกัน กระดาษนะครับกระดาษของปรินเตอร์ตัวนี้ กระดาษของปรินเตอร์ตัวนี้นะครับก็ให้ดูง่ายๆนะครับมันจะต้องใส่วิธีแบบคว่ำหน้า ก็ให้เราดูนะครับ กระดาษคว่ำหน้าลงนะครับส่วนหัวจะอยู่ด้านบน ส่วนหัวอยู่ด้านบนแล้วเราคว่ำหน้าลงคว่ำหน้าแล้วก็ใส่อย่างนี้ อ่ามาดูวิธีการใส่หน่อยนะครับ ก็วิธีการใส่ก็ยังไงเห็นไหมครับเห็นตรงตัวตัวปลดล็อกตรงนี้ไหมก็ดันตัวปลดล็อกตัวนี้ขึ้นมา ดันตัวปลดล็อกขึ้นนี้ขึ้นมามันจะสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้ เห็นไหมครับมันจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นี่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้พอเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเสร็จแล้วเราก็ง้างตัวนี้ออก มองเห็นไหมเข้าไปใกล้หน่อยสิ ง้างตัวนี้ออก ง้างออกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็เอากระดาษวางลงไป กระดาษลงไปคว่ำหน้านะครับอย่าลืมนะครับคว่ำหน้าแล้วเอากระดาษวางลงไป แล้วใส่ไปกับรูหนามเตย แล้วก็ล็อก อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน ง้างขึ้นมาใส่ไปกับรูหนามเตย แล้วก็ล็อกให้เท่ากันนะครับ ทำให้เท่ากันทั้งสองฝั่ง ใส่กับรูหนามเตย ผมใส่ทำมันจะอาจจะขยับยากนิดนึง จริงๆมันใส่ไม่ยากขนาดนี้อ่าเราใส่ก็ล็อกไป ล็อกเสร็จแล้วเห็นไหมครับเราก็ เห็นไหมครับเราก็ปรับให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับปรับให้มันอยู่ตรงกลางแล้วเราก็กดตรงปุ่มนี้ครับนี่ปุ่มนี้ กดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้ล็อกลงปึ๊กเห็นไหมครับปุ่มนี้ล็อกลง ปึ๊กเท่านี้ครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มอันนี้เนาะกดปุ่มนี้แล้วก็จะโหลดกระดาษเข้ามา กดปุ่มนี้นะครับเพื่อโหลดกระดาษ นะครับตอนนี้กดปุ่มนี้โหลดกระดาษเข้ามาก็พร้อมที่จะใช้งานได้นะครับก็ไปลง driver แล้วก็ เตรียมตัวใช้งานได้นะครับก็สรุปก็เท่านี้นะครับก็ได้เครื่องปรินเตอร์ตัวนี้มาก็เสียบสาย เข้าด้านหลังสาย power เข้าด้านหลัง ปรับระดับขนาดหัวเข็ม แล้วก็เลื่อนคันโยก เลื่อนคันโยกมาที่กระดาษต่อเนื่อง แล้วก็ใส่กระดาษ พร้อมใช้งานครับลง driver พร้อมใช้งานนะครับผมอธิบายเฉพาะการ ใช้งานเบื้องต้นเท่านั้นเนาะขอจบการรีวิว การใช้งานปรินเตอร์ Epson LQ สามหนึ่งศูนย์ ไอ้สามร้อยพัท เบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ